ฉีดโฟร์ทรีไปสามวัน จะสังเกตว่าหอยเริ่มจะ ทยอยหนีกันไปแล้วนะครับ ไม่มี ปกติก็จะเยอะมากเลย หอยเริ่มไปแล้ว เริ่มยก ขบวน เดินพาเหรด ไปกันแล้ว โฟร์ทรีของเราเป็นสารอินทรีย์ล้วนๆนะครับ ไม่ ไม่มีอันตรายปลอดภัยมาก เวลาผมฉีดผมก็ไม่ได้ปิดหน้าปิดตา ก็เดินฉีดพ่นไปตามปกติ ความเขียวก็พอประมาณนะครับ แต่ดูต้นแข็งแรงมาก สังเกตเห็นรอบนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้ หอยเริ่มจะไม่มีแล้ว ฉีดอีกรอบน่าจะไม่มีแล้วหอย